คู่ร้ายบทที่3ใคร คิระรู้ดีว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้าสุ่มเสี่ยงต่อสวัสดิภาพการงานของเขามากแค่ไหน แต่เอาเถอะ ในเมื่อลุงตินบอกว่าให้รอรับเอกสารกลับไป เขาควรจะต้องทำให้สำเร็จเรียบร้อย คิระกระชับซองเอกสารแน่น ทีแรกเขาคิดว่าจะรอให้ชาลินีกลับออกไปเสียก่อน จึงจะแสดงตัว แต่ทว่าหญิงสาวเข้าห้องน้ำนานเหลือเกิน หากเขาต้องรออีก เกรงว่าอกใจจะระเบิดเป็นโกโก้คั้นก่อน ด้วยความกลัวคุณพาม เขาจึงกั้นใจเคาะประตูห้องอีกรอบเป็นสัญญาณ แต่ทว่า ชาลินีแต่งเนื้อแต่งตัวออกมาจากห้องน้ำเสียก่อน ส่วนพามก็สวมกางเกงนอนสีดำกับเสื้อกล้ามสีขาวเรียบร้อย ไหนว่าจะไปที่บาร์ไงคะ เธอเปิดประเด็นทันทีที่เห็นสารรูปพร้อมนอนของอีกฝ่าย พามหัวเราะหึๆในลำคอก่อนจะเดินมาที่ประตู คิระสะดุ้งโหยง รีบหาที่หลบภัย ก่อนจะเห็นประตูห้องฝั่งตรงข้ามแง้มอยู่ เขาจึงบิดลูกบิดแล้วแทรกตัวเข้าไปซ่อนโดยไว ทันได้เห็นชาลินีที่เดินฉับๆตามพามมาที่หน้าประตูแล้วกระชากแขนเขาอีก เมื่อกี้คุณหัวเราะทำไมคะ ใครหัวเราะ พามกวนกลับ ก็คุณไง คิดว่าตัวเองสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ สำคัญไม่สำคัญ คุณก็หิ้วลินีขึ้นห้องก็แล้วกันละ่ะ เธอว่าเท่านั้นก็เบะปากล้อเลียน ส่วนพามถึงกับนิ่งไป สีหน้าอึดอัดของพามทำให้คิระยิ่งหวั่น ยอมรับว่ากลัวอีกฝ่ายอยู่มากจนอยากจะหาทางออกไปจากห้องเสียที แต่เพราะแฟ้มเอกสารในมือนี่สิ ไงคะ ปฏิเสธไม่ได้สินะ ว่าคุณเองนั่นแหละที่พาลินีขึ้นห้อง ใครกันแน่ที่ต้องการลินีหากไม่ใช่คุณ เฮ้อ ผู้หญิงมากๆอย่างคุณน่ะ กินเท่าไหร่ก็คงไม่อิ่มหรอก พามพูดเท่านั้นก็เปิดประตูผายมือให้หญิงสาวทันที กลับไปได้แล้ว โธ่พาม เสร็จแล้วก็ไล่กันเหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะคะ คุณดูถูกน้ำใจลินีมาก คุณก็รู้ว่าลินีรักแล้วก็ภักดีกับคุณขนาดไหน ภักดีแต่ยังมีคนอื่นได้อีกหลายคนเนี่ยนะ พามสวน นั่นมันก็ ชาลินีอึกอัก ก่อนสูดลมหายใจลึกๆ เรียกความกล้าแล้วตอบ ก็นั่นมันลูกค้าของลินี ลูกค้าที่นัดคุยกันในโมเตล เมื่อตอนกลางวันน่ะเหรอ อย่าคิดนะว่าไม่มีใครเห็น ไอ้เด็กหน้าห้องนั่นมันคาบข่าวมาบอกด้วย ว่าคนที่คุณไปด้วยเป็นใคร ไม่จริงนะคะ ไปบอกมันว่าเสียใจด้วยที่ผมรู้ทัน ส่วนคุณ คุณไม่ได้ไปต่อ ต่อไปไม่ต้องขึ้นมาที่นี่อีก คุณไม่รักลินีแล้วเหรอคะ เธอละล่ำละลักถาม พามไม่เพียงไม่เห็นใจ กลับหัวเราะเยาะและปราดตามองอย่างสมเพช ผมก็ไม่เคยบอกว่ารักคุณ แต่คุณนอนกับลินี ก็แค่นอน แล้วที่คุณบอกว่าจริงจังกับลินีล่ะคะ ก็แค่เกม เกมเหรอคะ ใช่ เกมที่หลอกให้คุณตายใจ ในที่สุดคุณก็เผยธาตุแท้ว่าแพ้เงินของมัน คนแบบคุณควรไปให้ไกลจากผม จะดีกับคุณที่สุดแล้ว ไม่แล้วค่ะ ลินีไม่ไปกับใครแล้ว งั้นเหรอ จริงๆนะคะ ลินีขอโอกาสนะคะพาม หญิงสาวโอดครวญได้เพียงเท่านั้น ก็ถูกพามคว้าแขนลากออกไปนอกห้อง มิใยที่หญิงสาวจะคว้าประตูไว้เหนียวแน่นหนึบยิ่งกว่าตุ๊กแกเกาะข้างฝา เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ตกลงเราจะจบกันแบบนี้จริงๆเหรอคะพาม หรือจะให้ผมเลี้ยงคุณไว้อะ โธ่พาม ออกไป เชอะ ผู้ชายแบบคุณ ฉันขอให้เจอกับคู่ร้ายๆ อย่าได้มีชีวิตที่มีความสุขเลย งั้นเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ ชีวิตผมคงมีสีสันไม่น่าเบื่อแบบนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลง พามกระตุกยิ้มร้าย ก่อนจะโน้มหน้าเข้าหา กระหน่ำจูบริมฝีปากสีแดงสดด้วยลิปสติกที่เพิ่งทามาหมาดๆ บดขยี้ริมฝีปากไม่ยั้ง จนกระทั่งหญิงสาวเคลิบเคลิ้ม ปล่อยมือจากประตู หมายจะคว้าคอเสื้อชายหนุ่มมาระดมจูบตอบ แต่สุดท้าย พรามก็ผลักเธอออกนอกประตู ก่อนจะรีบกดปิดล็อกโดยพลัน พาม เปิดนะ พาม พาม ทางด้านคิระที่เผลอมองสองหนุ่มสาวเล่นบทเลิฟซีนในระยะประชิด ก็ใจลอย ปล่อยมือออกจากประตูห้องที่เปิดแง้มไว้ จนมันอ้ากว้าง คิระจึงเห็นเจ้าของร่างใหญ่กำยำ หันมาทางเขาพอดี ตาสบตา คิระถึงกับหนาวเยือก แววตาของพามขณะนั้นเต็มไปด้วยความฉงน แต่แค่แวบเดียวที่แววตากร้าวปาดมองมา คิระก็ชะงักงันราวกับรูปปั้นหินในสวนสาธารณะ ที่ยืนค้างเติ่งอยู่ทุกฤดูกาลก็ไม่ปาน ผมขอโทษฮะ ผมจะออกไปเดี๋ยวนี้ คิระค้อมตัวลงต่ำ ทำตัวรีบเนียนจะออกจากห้องตามชาลินีไป แต่กลับถูกพามดักหน้า นายสินะ ที่แอบอยู่ในห้องฉัน ผมเปล่า โกหกไม่เนียน ก็ผม คิระพูดไม่ออก เพราะเขาก็โกหกอีกฝ่ายจริงๆ พามยืนดักไว้ ไม่ให้คิระไปที่ประตู เด็กหนุ่มถึงกับหันรีหันขวาง หาทางหนีทีไล่อีก แต่ทว่า มานี่ พามคว้าแขนคิระลากมาตามทางเดินทอดยาว จนกระทั่งถึงโถงกว้างที่เป็นสวนพักผ่อนด้านใน คิระตั้งท่าจะถอยหนี กลับถูกอีกฝ่ายรุกไล่จนถอยหลังกรูด ปล่อย ปล่อยผมนะ ปล่อยผม บอกมาว่านายเป็นใคร ผมเป็น คิระพูดไม่ออก เมื่ออีกฝ่ายโน้มหน้าเข้ามาใกล้ พร้อมกับทำเสียงฟุดฟิตจากปลายจมูกโด่งๆที่กำลังสูดดมซอกแก้มของเขา นายกลัว คราวนี้คิระพยักหน้ารัวๆ หลับตาปี สองเท้าก้าวถอยหลังช้าๆ ตามดวงหน้าเข้มที่โน้มเข้ามา จนกระทั่งแผ่นหลังชนเข้ากับผนังอย่างจัง ครั้นจะเผ่นหนี ก็ถูกสองแขนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามกักกดไว้จนสุดที่จะถอยหนีไปได้ ครู่หนึ่ง ร่างใหญ่ที่ตรึงเขาไว้ก็ผละออก ถ้ากลัวก็บอกมาว่านายเป็นใคร เข้ามาได้ไง พามย้ำ คีย์การ์ดไง ผมมีคีย์การ์ด คีย์การ์ดห้องฉันเนี่ยนะ ฮะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอาให้ดู คิระหลบตาพามล้วงกระเป๋าหยิบคีย์การ์ดออกมา แต่ปรากฏว่ากระเป๋ากางเกงกลับว่างเปล่า เฮ้ย หายไปไหนอะ ชิบหายละ เด็กหนุ่มล้วงกระเป๋ากางเกงซ้ายขวาไม่เจอ ก็ใจหายละล่ำละลักบอก ขอโทษฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าลุงตินให้คีย์การ์ดผมมาจริงๆ ตินเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอก พามหรี่ตามองเจ้าของดวงหน้าเรียวที่ซีดเผือดแล้วถอนหายใจพรูใหญ่ ก่อนจะกระชากเสียงใส่ นายอย่ามาโกหก ผมไม่ได้โกหกจริงๆนะฮะ หรือว่านายขโมยมา อย่าบอกนะว่านายเป็นขโมย ผมเปล่า ผมไม่ได้เป็นขโมย งั้นฉันจะเรียกติน แต่ถ้าเขาไม่รู้เรื่อง นายได้ไปกินข้าวแดงในคุกแน่ ไม่นะฮะ ลุงตินใช้ผมเอาเอกสารมาให้คุณเซ็นจริงๆ ไม่เชื่อคุณก็ดูสิฮะ ไหนล่ะ พามหันรีหันขวาง แต่ไม่เห็นเอกสารสักซอง ยิ่งเพิ่มความขุ่นเคืองให้ เด็กโกหกอย่างนายนี่มันน่า ผมไม่ได้โกหกนะ นั่นไงมันตกอยู่ตรงนั้น คิระชี้มือไปหน้าประตูห้องนอนของพาม และนั่นทำให้ชายหนุ่มถึงกับโมโห เพราะแสดงว่าคิระคงรู้เห็นอะไรบางอย่างเข้าแล้ว พามกระชากคอเสื้อคิระจากด้านหลัง แล้วจับโยนลงบนโซฟาทันที เด็กขี้โกหก คิดจะแบล็กเมล์ฉันสินะ ผมเปล่า คุณดูก่อนสิฮะว่าผมพูดจริง พามแค่นยิ้มร้าย เพียงแต่ปลายตามอง ไม่แม้แต่จะไปหยิบของเลอะเทอะนั่น แต่เลือกที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรออกแทน แต่รอสายอยู่นาน ปลายสายก็ไม่รับ เขายิ่งหงุดหงิดเป็นบ้า พอคิระตั้งตัวได้จะย่องออกไป จึงถูกพามจับทุ่มลงบนโซฟาอีกหน คิระที่ไม่ทันตั้งตัว ถึงกับล้มคว่ำขมำหงายทันที โอ๊ยคุณ ผมไม่ใช่วัวใช่ควาย พูดกันดีๆก็ได้ไหมฮะ นายเห็นอะไรบ้าง ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ ผมจะกลับแล้ว เอามือถือมา ฮะ เรื่องเลยจะเอามือถือผมหรอ บอกว่าเอามา พามแบมือรอ แต่คิระส่ายหน้ารัวๆ ผมไม่ให้อ่ะ เด็กหนุ่มทนไม่ไหว กับความไร้เหตุผลของคนตรงหน้า พอตั้งตัวได้จะลุกขึ้น ก็ถูกผลักหงายหลังลงไปอีก เอามา ผมไม่ให้ ผมจะกลับแล้ว ยังกลับไม่ได้ เอ๊ะ คุณ นี่มันกักขังหน่วงเหนี่ยวกันแล้วนะ ก็ได้ งั้นอยู่เฉยๆ รอตรงนี้ ฉันจะโทรให้ตินมายืนยันถึงจะปล่อยนายไป แต่ผมไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะคะ ก็บอกว่าให้อยู่เฉยๆไง พามตวาด เท่านั้นคิระก็นั่งจ๋อง นึกเจ็บใจ ไม่เคยคิดว่าคุณพามที่ลุงตินรักและเทิดทูนบูชา จะใจร้ายใจหินไร้เหตุผลขนาดนี้ นี่มันคนบ้าอะไรกันวะ คิระรู้สึกไม่ปลอดภัย ตอนนี้ที่พามกำลังง่วนกับโทรศัพท์ เขาจึงเห็นทางรอด พอพามหันหลังให้ คิระก็วิ่งออกไปตรงทางเดินเมื่อครู่ แต่จู่ๆเหมือนสมองจะเบลอชั่วขณะ เพราะทางเดินทอดยาวนั้นดูเหมือนจะไกลไม่สิ้นสุด เขาหันรีหันขวาง เดินแกมวิ่งไปไม่กี่อึดใจ ก็ถึงทางแยกข้างหน้า เขาจะเลือกไปทางไหนดีเนี่ย ในสถานที่ไม่คุ้นเคยแบบนี้